มันเทียบบ่ได้กันแล้วกันล่ะ
ข่อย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 ล่ำก่อนเด้อข่อยเปิดฉาก
เออเออให้เจ้ารับบอลจนเปิดสัก
ไป
ไม่อย่างอีกบ้านเนี่ย
เบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ย
เอา เอา
สิเว้าหยังว่าหยังก็ได้
เอามันค้นคือมันนกกด
นกกดแม่มึงเว้าเป็นตี
เอิ้กแล้ว
มันมีแตะห้องนะตัวนกกดอ่ะ
ห้องจังไหน
พูดพูดพูดเนี่ยหากินแม่กูจักคนนกกดห้อง
เจ้าออกมาอย่างบ่ค่อยสิลำ
ล่ำกะจักล่ำเนี่ยไหมฟังหูไว้หูเนี่ยไหม
สร้างหยัง
ที่มาย่องตะหลานเจ้าของ
เอา
ล่ำแม่มันจะไหนกูเงี้ยวใส่สังกะสีกับมวนก็นี่เว้ย พี่น้องมาหลายๆนี่บ่ได้ตั้งใจมาเบิ่งของพระปันนี้
อืม
ลูกผู้ใดล่ะเนี่ย
ลูกบอกแพ้
นั่น ลูกแพ้
ห่วยลูกแพ้สิ
อืม
อืม
มันจะบ่เป็นบ้าคือพอมันซะสิ
เจ้า เจ้าเอาเจ้าเบ้าดีๆนะ เป็นยังว่าพอมันเป็นบ้าอยู่เนี่ย
ว่าเห็นสิมันแถหัวนั่น ที่เดือดหลาย
อ๋อ
จ้องไว้เครื่องนั่นนะมันจ้องหาพอหาแม่มันดิคันแถมันว่าแถเหมือนสะดอกกูก็ว่ามันบ้ามีแถคักๆแล้วแม่นบ่พี่น้องแม่น
เอาเลย
ได้ยินบ่หูได้ยินบ่
มัน
เอาเจ้าออกมารุ่นเจ้าคือมาเก็บคะแนนหนีก่อนข่อยกับหลานเจ้านี่เฮ้อ
ข่อยบ่ได้เก็บคะแนนข่อยเอาความจริงมาเว้าจังไดจังเสียวมันมาล่ำอีแป้งนั่นแหม่
เอาก็ใส่ได้แล้ว
เศร้าโลดถ้าล่ำพ่อปานเนี่ย เห็นลูกเห็นหลานดีก็ผู้อื่นนี่แหม่
เอา เอา
มาพ่อกับพ่อไว้
อันเจ้าเราก็ว่าดีอยู่ตัวปีไก่เรายังให้รถเจ้าคันหนึ่งพุ่น
อย่าเว้าเลี้ยงรถนี่กูแค้น
แค่นี้ยัง
โย่ยู่แตะมือที่แรก
เอา อันแม่
เอ้ามึงอย่าเว้า
อันแม่นกจะจักจังไหนรถห่างๆก็ให้เรา
รถไหม
มันรถไหม
เออ
เอาขึ้นได้ยู่อยู่เนี่ย
โย่กูขับบ่เป็น
โอ้ย
เอ้ย แม่นกกับใจดำอำมหิต
นี่
ใจดำปานนี้อันนั้นสีดำซ้ำไหน
นั่น
กูสร้างว่าไว้
อันไหนอยู่เนี่ย
ใจเลยล่ะ
ไปไปพวกเขาเสร็จแล้วไปไป
บ้าข่อยบ่ให้ร้อง
เจ้าสิเฮ็ดหยังเอาเอาเอา
ข่อยสิมาล่ำให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่พี่น้องมาหลายๆนี่มาเบิ่งข่อยเห็นแม่ยายยองบ่พี่น้องเห็น ได้ยินบ่หูได้ยินบ่
แม่ยายย่องมาตาใส
ห่วยมาตะเลียงอีหลาน
เอาคณะเลี้ยงอีหลานก็มาบ่มือนี่
ห่วยเมื่อโตมันนี่ละกู
โอ้ยจัก
ขึ้นป้ายเดียวนี่ละพี่น้องนั่นได้เห็น
จักผู้ใดหูจักเพิ่นนี่เลย
ใส่ละป้ายกูน่ะนะเอามา
ไม่ยังไง
ห่วยมัน ดึงไว้แม่มันอย่างเดียวเนี่ยหนีหนีอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยหลานเขาจิตื่น
ตื่นให้มันตายรถ
ไปไปอีละไปไป
เนี่ย กูจะขึ้นป้ายเนี่ยกูนั่นในเลนไว้
โอ้ย โอ้ยเขาก็จะมาเบียดเด็กน้อยไป
กูแป้งตัวมันเหยียบหาแม่มันทีเดียวเนี่ย โอ้ยกูแพ้ก็แม่กูบุญตัวเนี่ย
โอ้ย
อาท่านมึงไปเหยียบพ่อกูซะไหม
เอาละ เอาละเอาละ
ป้าพ่อมึงว่ากูลงทุนเท่าไหร่เนี่ย ป้าพ่อกูย่างไปซื้อจนล่าพุทธแต่ว่าเงินแม่นกซื้อนี่เหรอ
โอ้ย อืม นี่ยังไปยังโอ้ยเนาะมันผ่ายังก่อน
ขึ้นป้ายนี่แล้ว มันไงปันในเสียงอีสานซื่อๆเอาใช่ละ
ป้ายที่เนี่ย เอาเสร็จละอัน
ป้ายนั่นละ
อ่านยังไงล่ะบัด
เอา อ่านออกว่าพี่น้องมันกลางแม่แบบไหนเดี๋ยว มันไผ่ละเอาให้กูว่างหันล่ะคอนไหวมันไปใส่เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาซะแม่ เฮ้ย
เจ้าของดึงออกไปบ่แม่นทางเนาะ
โอ้ยมันก็ป้อนให้กูเนาะ
เอา โอ้ยดีได้แม่เอ้ยงูหลอกเสียกสิกัดดิ
เอา เอา กลางคืนให้พี่
คอนวอยติ
บ่แม่นคอนไว้
ให้น้องบ้าง
ไม่ยังอ่ะ
หาบไว้
โอ้ย โอ้ยเอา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 ไปเนี่ย
เออ ป้ายบักไงบักเง่าคนนี้นี่หนีนะ
ปาด
อยากอายบ่เสียงอีสานน่ะหนีหลบ
เอาช่วยกันไปทอด
เขา เขาหุม
โอ้
<laughs> นี่
โอ้ โอ้
นี่
พาป้ายคณะที่อยู่เนี่ย
เอ้ยเหมือนโตมันนี่แล้ว
คณะเจ้าบดที่เนี่ย
คณะควายนี่แล้ว
อันคนร้อยนี่ใครแม่นที่อยู่เนี่ย
กะแม่นนั่นละเนาะ
โอ้คนร้อยมีตุรูปรอๆไป
ว้ายกะรูปร้อนๆจนมีแตะผัวกูเว้ย
อันซุ้มนี่ผัวเจ้าบดตี
ว่ากูมันนั่นละ
อันอันสุดท้ายเพื่อคุณกับแม่นที่พุ่น
นั่นละตอนมันน่ะ
โอ้ซุ้มซุ้มนั่นเสียวบ่
เอ๊ะ
ยืนด้วยกัน
นี่ก็ผัวกูตั้ง เหยียบข้อมึงเนี่ยกูบ่เอาว่าเรียกดอกลูกผู้ชายนี่กูบ่ปล่อยให้มันลอยนวลดอก
อัดมึงนะ
ความมีแห้งมันสิปานนี่ผู้ใดสิ
เท่าไร
ลูกน้องกูก็เอาแม่มาโลดนี่กูกูบ่เรียกนานี่คณะ เลียง อีลานคุณ
อืม
มุนอุ้ยปุ้ย บันเทิง พัฒนา
เออ
โอ้ยกูก็ได้ เศร้าเมียก่อน
เอาคือจะได้ส่งมือ
มันเงา บันเทิงศิลป์
อืม
คุณอินคอนซีนคุณ
เฮ้ย อ่านแต่นั่นสิแตก
ขึ้นพอชีนหอยตรงต้นกูเลย อินคอนเสิร์ต ลูกละพัน เข้าใจว่าพี่น้อง
เอาละเอาละ
นี่แหละหมอลำคณะแรกของโลก
เท่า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 
เอา
ไงปะเนี่ยยาวปะเนี่ยมันก็ไม่มีคุณค่าหรอกมันต้องมีรูปตัวเห็นมารูปไปไงนกมาติดมือนี่ล้มแห้งก็เลยติดรูปหน่อย
เอา ห่วย รูปเลี้ยงบ้านก็มีเจ็บลูกน้องเจ็บ
ฮะ เอา
พี่น้องเข้าใจแล้วนะเพิ่นผู้จักแล้ว
แล้วเราบอก
เอา
แล้วแล้วมันบ่
เฮ้ยพี่น้องครับตะกร้าบ่ได้ปึกหนาสาโหดขึ้นเสียงอีสานหรอก
โอ้ย
เออเข้าไปแล้ว
พี่น้องเอ้ย
เอาจักบาทดิ
โอ้
เออ
โอ้ยจับนี่เนี่ย
ผัวเท่านี่กูนี่ยัดแม่มันเขาหู้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีประโยชน์นี่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแห่บาเวทเด้อ
อันมีรูปอยู่บ่
รูปใคร
เออ
เฮ้ย มันขี่หมูขี่ม้าเนาะขี่คอนคักเนี่ย
คันมี คันมีคือโมมาตั้งอยู่เนี่ย
เอ้าอยากให้ตั้งอยู่ติ
ตั้งเนาะ
คอนไว้
เห็นเนาะ
ตายเพราะมันรับเหรอตีที่นี่คอนไว้เออมาแล้วเว้ย
เอาเอาคือคือผู้ไม่อยู่เนี่ย
โอ้ยมาทำนากันแล้วกันละเรียกนิรานเนี่ย
คนไว้เจ้านั่น หลายขนาดเนาะ
หลาย
ธรรมดาตัวพีวงใหญ่วงน้อยมันต้องมีรูปมาติดตัว
เออก็ต้องมี
อันรูปรูปรูปหัวหน้านี่ต้องสอดสีสวยสดงดงามดิพี่
เฮ้ยจะไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องรูป
เออต้องสนับสนุนโดย เอ็ม ร้อยห้าสิบ ท็อปไลน์ไดมอนด์ไปซะนี่
เออ เออ
อืมจะเอา
กลางลูกว้าย ว้ายจังเลยเอาขากูขึ้นฟ้าโอ้ยหากินแม่เมื่อไงกูจะได้เปลี่ยนไม้ยุคอนไหวนี่เออนั่นล่ะเอายัดเข่าหู้นี่เออนั่นล่ะมึงมาเห็นอยู่หู้โกนซื้อมืออยู่เดี๋ยวเออ
นาน โอ้
เฮ็ดตึงๆเออขันเหี้ยวเหี้ยวนี่กูว่ามากูตีนยันจักบาทนี่
โอ้ย โอ้ย ปาดลูกปึ๊บ
จะมาเป็นตาหักมา เฮ็ดตู้อยู่คือลูกแก๊กนี่
ผู้ ผู้ใดวาดเดี๋ยวเจ้าบ่คือคักแท้
เออลูกน้องคอยนี่ละบักขมอด เอ
ได้ละมองได้เป็นตาฮักก็มู่
อ มันเป็นแต่ออกลูกง่ายใช่จะว่าวะ เอ้ย
มองมองได้พี่มองเป็นตาฮัก
เดี๋ยวคอยสังหรณ์มาก่อน
สังเกต
โอ้นี่นี่นี่
โอ้ย
เอ้ย หากินแมวเลย
มองนี่บอกเป็นตาฮักก็มู่
นี่นะอ้วนจูบูอ้วนจุยบุย
อันพี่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 โอ้สง สิทธิ์กันที่กี้พ่อสิทธิ์
หากินแมว
อัน
เอ้ย
อันนี้เนี่ยพี่
อันไหน
อันนี้เนี่ย
ลูกชายตัว
ลูก
ลูกลูกใคร
คือพนงส่งให้มันเนี่ย
ซ่อดิ
โซ่
เออ
โซ่ตัวหน่อยปัดเนี่ย
เว้ยยังทันแล้วเนาะ
รูปรูปบักใดล่ะ
นี่บักนี่
โอ้ย
มึงอย่าเลี่ยมแนมหน้าแม่มึงไหล
ไปเอานี้มาเลยพวกเขาเฉลำพี่น้องเอ้ยอัศจรรย์ใจเยอะ
อ้าว ยาเผา ห่วยกูเอาจักบาทนี่มึงมาหนวดปลาหมึกนี่กูใส่จักบาทอีต่อยได้หันนะมงนอนกูดิ
โอ้ยเนาะ
ขนาดเรียนอีหลานซาบซึ้งใจ
เออ
ประทับใจเห็นพี่เห็นน้องมากมากหนาหลายตาพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใสขอซาบซึ้งน้ำใจของพ่อของแม่ดีอกดีใจมื้อนี้พี่น้องที่ได้พบกับการแสดงของเลี้ยงอีลานก่อนเลี้ยงอีลานที่แสดงขอบอกพี่บอกน้องบอกลูกบอกหลานเมื่อสุขุสุคนห้ามแลบลิ้นปีนตาใส่ตัวแสดงของเลี้ยงอีลาน
โอ้ย
พี่น้องต้องตั้งท่ายิ้มอย่างเดียว
เออ
ต้องยิ้มยิ้มจังสิพี่น้องยิ้ม
เออ
ยิ้มให้ซื่นใจ เออพี่น้องสิได้พบกับข้อโศกของเลี้ยงอีลานขอเชิญพ่อแม่พี่น้องหาความรำคาญเลยนะบัดนี้
สำราญ
สำราญสิ
สำราญ
เออออกมาละข้อศกนี่
โอ้
เออ
โคศกสาว โอ้ฉับเฉงฉับเฉง
เออยับ
โอ้ใส่โคศกคู
เออ
อือหือชายจริงหญิงแท้
หันแล้ว
โอ้โคศกแม่คือเขียบแก โคศกผู้คือกับแก่
มึงอย่าผูผูขึ้นหมาหลาย
<laughs>
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีค่ะ
กระผมคำมอดพรขุนเดชครับ
น้องกับพวกลูกค่ะ
เราสองคนทำหน้าที่เป็นพิธีกรด้านหน้าเวทีสำหรับวันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ย
อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น
จะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี
ถึงแสนรักก็ต้องห่างร้างทันที
ไม่วันนี้ก็วันหน้าตายแน่นอน
เจ้ย ต้องว่าใส่ไฟอยู่เนี่ย
จะเฝ้าแล้วไปหาพระจักบาทก่อน
<laughs> อันถูกต้องแล้วไอ้ความตายเนี่ยใครก็ตายทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
คนรวยคนจนก็
ค่ะ
ต้องตาย
วัวควายตายเหลือไว้แต่เขาหนัง
ใช่
ใช่
ช้างตายยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรี
แมน
อืม
คนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดี
อืม
บรรดามีประดับไว้ในโลกา
ใช่ใช่
อันว่าความตายนี้แขนคอทุกบาทย่าง
โจ้หัว บัดยาง
มันหาแขนอ้อนตอนตามค้นอยู่สู่ยาม
<laughs>
กินแกงกบมันนบจอกอ
โอ้ยนอน
กินแกงเขียดมันเหยียดคิงนิง
ติ้งลิงติงลิงติงลิงติงลิงตกต่างหางโกนจึงปึ่ง
หางจะได้จะไม่หู้คนอยู่เนี่ย
ผู้ใดว่า
ก่อนเขาค่ะ
ฮะ
ฮะ
ผู้ใดว่าติ้งลิงจริง
เอาหาไหมอ่ะ
ผู้ใดว่าลิง
เอา
พันปากมันกันนะ
เฮ้ยยาวยาว
มันว่าหาจะแตกยัง
ยาว
ไม่ยัง
เขาว่าลิงมันเป็นหยังวะเนี่ย
เอ้ามันว่าไทยกู
ว่าว่า
อัน
มันว่าหาจะแตกยังก่อนมันคนละก่อนเอามาใส่กันเนี่ยยัง
โอ้
เดี๋ยว
อธิบายอธิบายอธิบาย
คุยกันด้วยเหตุผลครับ
บาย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 
คุยมึงด้วย
มึงดู
มึงด้วย
คือจังสี่ดอกผมเป็นพิธีกรหนาพิธีกรหนาเวที
เออ
เออ
เอาละ
ก็เลยอ่านตามสคริปต์เขาเขียนมาให้
เออ
เออมันผิดมองใด
มันบ่ฮู้จริงนี่ว่า
บ้านจังไหนอยู่
บ่ฮู้จริงจังไหนเอา
ต้องมาถามกูที่ว่ามึงรู้คือตัวมึงรู้
เอาใครว่าสิมันผิดมองไหนเอากินแกงกบมนบจอกอกินแกงเขียดมาเหยียดคิงนิ้งเนี่ย
ติ้งลิงติงลิงติงลิงติง
นั่น
เออ
ลิงตกต่างหางโกนจึงปึ่ง
มันติผิดไผ
เกี่ยวยังกระเจ้า
มันแปลว่าแต่ใส่บุญติงลิงติงนี่
เขาเขียนให้ค่ะ
ว่าไหมมึงดู
กินแกงกบมันนบจอกอกินแกงเขียดมันเหยียดคิงนิ่ง
ใส่เสียอิงฮัดหนมอ่อนตอน
เจ้าเอ้ย
พูดนครมันน่ะ
นั่นว่าหรอก
มันอยู่คนละวัน
เออ
ยังมีต่ออีก
ว่าจังไหน
อยากสองมือซอนกำเด
<laughs>
พูดว่า ยังลงโลลงโหลดเอามาใส่ตัวที่ตัวเด็ด
โทษ
ถามเขาได้ไหม
พี่ไม่น่าโกรธเลยพี่ไม่ได้เหมือนลิงสักหน่อย
เออ
เออมันเหมือนอะไรเหรอ
ลิงมาเหมือนพี่
นั่น อันเดียวกันนั่นแหละปอบมึงเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใดว่าเล่าคือลิงเดี๋ยวดิ
บอกมันเนี่ย
คนว่า
บ่คือดอกลิงนั่น
อืม
คือชะนี่พุ่น
นั่น
อืม
ท่านผู้ชมที่เคารพรักห่วงเวลาระทึกใจตัวที่
อ้าวหาเขียดละบาดนี้
ท่านจะได้พบกับอภิมหาคอนเสิร์ตอันยิ่งใหญ่ที่ชาวอำเภอคำตะกร้าของเรายังไม่เคยพบเคยเจอที่ไหน
ใช่
หางเครื่องของเราจะหลั่งไหลออกมาจากสองฝากฝั่งอย่างล้นหลามจะออกมาโชว์จินตลีลาอันเล้าใจยั่วยวนชวนชมนมตั้ง
อืม
หางเครื่องของเราแต่ละนางจะออกมาโชว์จินตลีลาออกมาโชว์สเต็ปการเต้นหางเครื่องของเราแต่ละนางสดใสปอดอ้อยต้อยเสมอดังใบตองตัดตั้งแต่เป็นหางเครื่องไม้ยังบ่มีผู้ไหนต่อยสดใสบริสุทธิ์ยังไม่เคยมีชายใดเปิดฝากระโปรงเติมน้ำสักที
อืม
โอ้ยอีอึงแม่ไข่เอ้ย
เออ เออ
ห่วงวินาทีนี้ปรบมือดังๆต้อนรับ
พวกเราชาวคณะ
เลียงอีลัน
มุนอุ้ยปุ้ย
พัฒนา
บันเทิงศิลป์
อินคอนเสิร์ต
รุ่งลำเพลินได้แล้วครับ
เออ โอ้ งงงงง
เออ
ปลาชาแตกไป
จากพุ่มไม้ไปฟังที่วังเวง มีเสียงมันเลงกุจีและแมงจีซอนมองมนชีดินที่ตื่นอยู่ข้างกองฟอนมีสายลมจรแทรกซ้อนกับเสียงเรไร เสียงหวนเกินข้ามกลางป่าช้าบ่มีไหมหัวซาผ่านมาแล้วผ่านไป ปัญหาทุกอย่างยังค้างคาก่อนตายอยากฟื้นขึ้นไปบอกลูกหลานซุ่มญาติกันกิน บัดนี้ นาที่โพมีหานาที่ตับปูนาใส่ต้นมีหายังบอกกันยังบางบางพ่อแม่หาลูกเต้าหาเจ้าท่านหูละไปน้อง บาดเพิ่นเวียนขึ้นโค้งมอละนังขึ้นบ้านเก่าให้แก่มวลลูกเต้าทำบุญสร้างละแต่งหา ข้าเงินหน้าเพิ่นปันให้ข้ามุนมังเพิ่นปันแบ่งบ่ได้ทวงพ่อแดงอย่าลืมคำเพิ่นเตือนเตือนเจ้า ให้เชื่อนั่นละนะเอ โน โอ้ โอ้โอ้ ละนะ มรดกทรัพย์สินใส่เวเงินทอง งานเสียก็ดองเอาไปบ่ได้จักสิ่ง มองแต่เขาแจกจนปานนี้ยังบ่ได้กิน ที่ฟังดูดิโมเมนต์ก่อนหินได้ยินบ่โถ จากพุ่มไม้ไปฟังที่วังเวง บ่มีเสียงเพลงแสงสีบ่มีให้ดู ลงผีป่าซาบ่มีใครอยากมาอยู่ คันบ่เสือลองไปเบิ่งเด้ออยากฮู้ช่วยบอกลูกหลานมาดู เร็วๆเนี่ยสู หัวบักกูยานผี โอ้ย ยานเถอะเนาะ เนาะ มรดกทรัพย์สินใส่แหวนเงินทอง งักเสก็ดองเอาไปบ่ได้จักสิ่ง มองแต่เขาแจกจนปันนี้ยังบ่ได้กินกระดูกที่ฝังอยู่ดินบ่แม่นก้อนหินได้ยินบ่โส จากผมมาไปฟังที่วังเวง บ่มีเสียงเพลงเสียงสีบ่มีให้ดู ดงผีภาษาบ่มีพยากมาอยู่ ขันบ่เสือลองไปเบิ่งเด้ออยากหูเสียบอกลูกหลานมาดู เร็วเร็วเนี่ยสู หูบักกูยานผี ว้า